คำว่าใช้รถผิดประเภท เราคงเคยได้ยินนะครับ คำนี้เนี่ย คนที่จะพูดก็คือบริษัทประกันครับ อย่างเช่นรถที่เราเห็นทั่วไปอย่างเช่นรถเก๋งรถกระบะที่เราใช้จริงๆแล้วรถพวกนี้จะถูกแบ่งประเภทการใช้ก็คือ 1 เป็นรถส่วนบุคคลที่ใช้ทั่วไปภายในบ้าน ขับไปทำงานขับกลับบ้านขับไปโรงเรียนขับกลับบ้านนะครับ แต่ก็ยังแบ่งออกเป็นใช้เพื่อการพาณิชย์ ใช้เพื่อรับจ้าง ฉะนั้นรถหนึ่งคันก็ยังสามารถถูกแบ่งประเภทได้อีก รถเก๋งหนึ่งคันอาจจะใช้ส่วนบุคคลหรืออาจจะใช้เชิงพาณิชย์หรืออาจจะใช้รับจ้างก็ได้ รถกระบะหนึ่งคันอาจจะใช้ส่วนบุคคลที่เราใช้ทั่วไปนะครับหรืออาจจะใช้ เชิงพาณิชย์หรืออาจจะใช้รับจ้างก็ได้ รถตู้ก็เช่นกันก็อาจจะใช้เชิงพาณิชย์ใช้ส่วนบุคคล หรือใช้รับจ้าง ถ้าเป็นรถตู้นี่เราจะเห็นอย่างเช่นรถตู้ที่วิ่งระหว่างจังหวัดอย่างที่กรุงเทพไปสระบุรีกรุงเทพไปอยุธยาอันนี้ก็เป็นรถตู้ที่ใช้รับจ้าง ฉะนั้นเวลาที่เราทำประกันเราก็ต้องคำนึงถึงการใช้รถของเราเหมือนกันถ้าเราใช้รถเพื่อการพาณิชย์เราก็ต้อง ทำประเภทของรถคือ ใช้เพื่อการพาณิชย์แต่ถ้าเกิดเราใช้รถเพื่อรับจ้างเราก็ต้องใช้เพื่อรับจ้าง เพราะถ้าเกิดเราใช้ผิดประเภทเมื่อไหร่เราเอารถส่วนบุคคลไปใช้รับจ้างหรือรถส่วนบุคคลไปใช้เชิงพาณิชย์ หากบริษัทประกันรู้ว่าเราใช้รถผิดประเภท บริษัทประกันก็จะ ไม่รับผิดชอบไม่คุ้มครองทรัพย์สินของเรานะครับ บริษัทประกันก็จะบอกว่าคุณใช้รถผิดประเภท บางคนทำประกันแบบส่วนบุคคลแต่เอาไปใช้รับจ้าง เกิดอุบัติเหตุเสียหายทั้งคัน บริษัทประกันก็จะปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับแล้วบริษัทประกันก็จะบอกว่าใช้รถผิดประเภท อันนี้คือ บริษัทประกันจะไม่รับผิดชอบอะไรเราเลย การซ่อมรถการอะไรเราต้องรับผิดชอบเอง อันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับหากเราใช้รถเป็นประเภทไหนต้องทำประกันให้ถูกประเภทนะครับ หากใครมีปัญหาเรื่องประกันส่งคำถามมาที่ inbox นะครับผมจะเข้าไปตอบทุกคำถามครับฝากติดตามเพจแก้ปัญหาภาษาประกันด้วยนะครับผมกิติไทยบัณฑิตสวัสดีครับ